ดอลล่า มานอนอ้อนอะไรหน้าห้องเนี่ยฮะ มานอนอ้อนอะไรหน้าห้องแม่ หืม โอ้โห เธอจะสบายเกินไปแล้วเนี่ย ฮะ ยังไง ไหนมีอะไรพูดมา หืม ทำไมวันนี้มานอนเฝ้าหน้าห้อง มันยังไม่ถึงเวลากินข้าวเลยเนี่ย ไหน อืม มานี่มา ดอลล่า หาแม่มา มานี่อ้วน อ้วน มาอุ้ย ทำไมเรียกยากอย่างนี้เนี่ย ฮะ โอ้โห มันอ้วนจนไม่อยากจะลุกเลยเหรอ มาสิ มาเร็ว มา อือหือ หางก็จะหลุดเพราะหาง มาจับมือหน่อย มาเร็ว ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยเร็ว อือหือ <laughs> นี่แหละ เนี่ยเขาเรียกเลี้ยงหมาอ้วน แต่หางนี่จะหลุดแล้ว บ๊ายบายกันเลยอ้วน บ๊ายบายกันเร็ว บ๊ายบายครับผม